It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 275 กับผมบอลสุรัตน์โพธิประสาทนะครับ ครับอย่างที่มีโอกาสได้บอกคุณผู้ฟังไปในคราวก่อนนะครับ ว่าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยผมเองก็อยากจะมาแชร์พวกเทคนิคอะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับ การเริ่มต้นปีใหม่ในฐานะคนทำงานนะครับ หรือในฐานะของผู้บริหารในองค์กร ก็ตาม และแน่นอนครับก็คือว่า ในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยหลายๆคนก็จะคิดถึงการที่ตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในปีถัดๆไป เพราะมองว่าวันปีใหม่เลยเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะเราจะจดจำได้ว่าเรากำลังจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากวันไหน ดร.จอห์น ซี นอร์คอสนะครับเขาเป็น professor ทางด้านจิตวิทยานะครับที่ตัวแกเองเนี่ยศึกษาเรื่องของ New Year Resolution ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นหลักเป็นเวลาหลายๆสิบปีที่ผ่านมานะครับว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีการตั้งเป้าหมายในช่วงปีใหม่ยังไงบ้างนะครับแล้วก็เคล็ดลับของความสำเร็จของแต่ละคนหรือสาเหตุของความล้มเหลวเนี่ยที่คล้ายๆกันนี่คืออะไร ซึ่งมีบทความหนึ่งนะครับเขียนถึง การศึกษาของแกเองเนี่ยนะครับแล้วก็แกก็ไปศึกษาว่า CEO ชั้นนำเนี่ยนะครับเขามี New Year Resolution อะไรบ้างเพื่อจะเป็นแนวทางให้ท่านคิดถึงกรอบวิธีการมองนะครับเวลาเข้าไปศึกษาข้อมูลของ CEO นะครับว่าในการตั้งเป้าในช่วงปีใหม่ของแต่ละปีเนี่ยทำยังไง ก็พบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการตั้งเป้าทั้ง2แบบนะครับก็คือตั้งเป้าในเชิงของ personal แล้วก็ professional ก็คือเรื่องของงาน เราลองมาดูตัวอย่างของปี 2020 ดีไหมครับที่เขาตั้งเป้าหมายว่าปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะทำอะไรกัน ซึ่งบางคนถ้าเราติดตามเขามาด้วยก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขาตั้งเป้าเนี่ยมันบรรลุผลสำเร็จหรือเปล่าด้วยนะครับ โดยได้มีการแบ่งเป็นกลุ่มๆนะฮะว่ากลุ่มของเป้าหมายเนี่ยมันจะประมาณแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด 7 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกเลยคือเรื่องของ innovation ครับเขามองว่า CEO ชั้นนำหลายๆคนเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะให้องค์กรของตัวเอง หรือพนักงานของตัวเอง รวมทั้งตัวเองเนี่ยนะฮะ ได้มีการ innovate มากขึ้นในการทำงาน โดยที่ไม่ได้มองว่าเอ๊ะงานของเราเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีหรืออะไรเท่านั้นนะครับ ก็ทุกๆงานเลยครับที่จะต้อง มี innovation และที่สำคัญจะต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ คือไม่ได้ทำเป็นช็อตๆหรือทำแค่ช่วงที่มีโปรเจกต์มีโครงการอย่างเดียวนะครับ ประการที่ 2 เลยนะครับคำอธิษฐานของบรรดา CEO เนี่ยนะครับเขาอยากจะฟังให้มากขึ้นแล้วก็พูดให้น้อยลงครับ อันนี้ก็จริงนะครับสิ่งที่พาตัวเองมาเป็น CEO ได้เนี่ยจุดหนึ่งก็อาจจะต้องเป็นคนพูดเยอะ มีความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าตัดสินใจถูกไหมครับ แต่การที่จะอยู่ในตำแหน่งนั้นได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ engage พนักงานได้เนี่ยก็ต้องฟังเป็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นทักษะที่ CEO หลาย ๆ ท่านต้องเรียนรู้นะครับเพราะมันอาจจะไม่ใช่ทักษะสำคัญที่พาเข้ามาถึงจุดนี้ก็ได้ ตัวอย่างโจนาธานแอนเดอร์สันนะครับซึ่งเขาเป็น CEO แล้วก็ co-founder ของ Cando นะครับอันนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ CRM เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถได้ประโยชน์ที่แท้จริงเนี่ยก็ต่อเมื่อเราหยุดพูด แล้วก็เราเปิดหูฟังเท่านั้นเอง เพราะการที่เราเปิดปากพูดแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรใหม่เลยนะครับ แต่ตอนที่เราเปิดหูฟังเนี่ยเราจะได้ยินครับได้ยินเสียงของลูกค้าได้ยินไอเดียใหม่ๆ ซึ่งเขาก็ปรารถนาจะให้พนักงานทำสิ่งนี้ด้วยนะครับ นอกจากตัวเขาเองแล้วนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือเรื่องของการให้ความสำคัญกับเรื่องคนให้มากขึ้น มากแต่จะมองเรื่องของธุรกิจเป็นหลักครับ อันนี้ก็คล้ายๆข้อเมื่อกี้ว่า CEO หลายๆคนก็ อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องคนนะฮะเก่งเรื่องธุรกิจ เก่งเรื่อง innovation นะครับ งั้นการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็เลยวนเวียนไปในเรื่องที่ตัวเองทำได้ไม่ดีเนี่ยตัวอย่างอย่าง CEO ของ Vault Platform เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำซอฟต์แวร์ที่คอยมอนิเตอร์เรื่อง ethics ต่างๆ ในการทำงานในองค์กรเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่านะครับว่าในปีใหม่เนี่ยเขาก็อยากจะให้พนักงานเนี่ย shadow skill กันนะครับก็คือไปประกบกับเพื่อนร่วมงานที่ตัวเองคิดว่าเขามี skill อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราสนใจเป็น skill อะไรก็ได้ครับ เป็นสิ่งที่เราไม่มีนั่นเอง แล้วก็ไป shadow กับเขา ไป observe เขาว่าเขาทำยังไงนะฮะซึ่งอันนี้ตัว CEO เองก็ จะเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้เช่นเดียวกันที่จะทำเรื่องนี้ให้พนักงานดู กลุ่มที่ 4 นี่จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับลูกค้านะครับ ตั้งเป้าว่าจะ customer centric มากขึ้นนะครับ เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางในการทำงาน และแน่นอนเวลาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องพูดถึง CEO ท่านนี้คือเจฟเบโซนะครับ CEO ของ Amazon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรฮะความตั้งใจของเขาทุกๆ ปีแหละครับ ที่จะพัฒนาในเรื่องของ customer centric ให้มากขึ้นและมากขึ้น เพราะว่าเขามีเป้าหมายเลยครับว่าเขาจะต้องเป็นบริษัทที่มีลูกค้าเป็นศูนย์กลางมากที่สุดในโลก แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขาเองนะครับเขาก็พยายามจะสนับสนุน CEO ท่านอื่นๆด้วยนะครับ ให้คิดแบบที่เขาคิด เพราะเขาทำแล้วสำเร็จมาแล้วนะครับ Amazon เป็นแบบทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่า เขาใช้คำว่าเป็น obsess over customers อะไรก็คือหมกมุ่นอยู่กับการมองลูกค้าเป็นหลักนั่นเอง กลุ่มที่5นะครับจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องการ เปลี่ยนแปลงอะไรที่เกินไปกว่าองค์กรของตัวเองนะครับ เช่นทำเพื่อสิ่งแวดล้อมทำเพื่อสังคมทำเพื่อจุดยืนทางการเมืองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเซียวแวงเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาเป็น CEO ของ Boundless นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ช่วยทำให้กระบวนการในการ ทำวีซ่าในอเมริกาเนี่ยมันง่ายขึ้นนะฮะ เขาก็ตั้งเป้าหมายในช่วงปีใหม่นะครับว่าเขาจะมีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนขึ้นนะครับแม้ว่าจุดยืนทางการเมืองนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบในเชิงลบกับธุรกิจของเขาก็ตามแล้วก็แค่นั้นไม่พอครับเขาก็ชักชวน CEO ของบริษัทอื่นๆให้ทำแบบเดียวกันด้วยครับว่าให้ ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะครับมากกว่าจะคอยไปประนีประนอมกับมัน เพียงเพราะเหตุผลทางธุรกิจเท่านั้นเองนี่น่าสนใจครับกลุ่มที่ 6 ก็จะเป็นกลุ่มที่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ CEO หลายๆคนก็เป็นเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการด่วนที่จะสรุปด่วนที่จะตัดสินนะครับก็มี CEO หลายคนเลยนะครับที่ตั้งเป้าเรื่องนี้นะครับว่าจะพัฒนาตัวเองก็ดีนะครับที่คนที่เป็นแบบนี้แล้วเขารู้ตัวเองนะอันนี้ผมคิดว่าเขาสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะถ้าเขารู้ตัวเองนะส่วนอีกครึ่งหนึ่งนี่จะหาวิธีการยังไงที่จะแก้ปัญหานี้ได้ ถ้าในมองในเชิงธุรกิจนะครับบางทีก็รีบไปตัดสินเร็วเกินไปว่าลูกค้าต้องการอย่างนั้นลูกค้าต้องการอย่างนี้มันทำให้เราฟังลูกค้าน้อยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็สามารถเอามาใช้กับพนักงานในองค์กรเช่นเดียวกันบางที CEO หรือผู้บริหารนี่มีประสบการณ์เยอะไงครับเพราะฉะนั้นแค่อะไรนิดหน่อยก็ตัดสินแล้วครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ซึ่งบางครั้งมันก็ผิดนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับเป็นกลุ่มที่ เกี่ยวกับเรื่องของ work life balance แน่นอนครับ CEO คืออาชีพหนึ่งที่ งานหนักที่สุดในโลกนะครับนั้นเขาก็พยายามที่อยากจะทำยังไงให้มีการ balance กันระหว่างชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานนั่นเอง อันนี้ผมเชื่อว่า CEO หลายๆคนก็พยายามกันนะฮะแต่ว่ามันทำไม่ได้ไอ้ความพยายามนี่บางทีอาจจะมาจากตัวเองก็ได้หรือจะมาจากความกดดันของคนในครอบครัวก็ได้นะครับ อย่างคริสเบรดเนี่ยนะฮะซึ่งเป็น CEO ของ Mozilla Mozilla นี่เป็นบริษัทที่ทำให้ตัว เบราว์เซอร์ Firefox นั่นเองนะครับคริสเองก็บอกว่าเขาจะพยายามสุดความสามารถเลยนะครับที่จะ ทำต่อไปแสดงว่าเขาทำได้ดีขึ้นแล้วนะครับในปีที่ผ่านมาเขาอยากจะมี work life balance ที่ดีขึ้นอีก นะครับเพราะเขาเชื่อว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการวิ่งแบบมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งแบบ sprint นะฮะหรือการวิ่งในระยะสั้นนั่นเองนั้นถ้าเราไม่ balance ให้ดีเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็จะยืนในระยะยาวไม่ได้นะครับในความเป็นจริง อันนี้ก็เป็น 7 กลุ่มของความตั้งใจหรือ New Year Resolution นะฮะของ CEO นะครับที่ศึกษาโดยจอห์น ซี นาคอสนั่นเองนะครับ นี่ตัว professor ท่านนี้เองเนี่ยก็ยังให้เทคนิคนะครับเพราะว่าเขามีโอกาสได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง New Year's Resolution มาหลายปีแล้วนะครับ เขาพบว่า ไอ้ความตั้งใจในช่วงปีใหม่ที่มักประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะมีขั้นตอน 3 ขั้นตอนด้วยกันก็คือขั้นตอนก่อน วันปีใหม่ แล้วก็ขั้นตอนที่เกิดขึ้นในเดือนมกราแล้วก็ขั้นตอนที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาเป็นต้นไป อันนี้เรามาดูนะครับว่าก่อนเดือนมกราเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คืออะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าจะต้องตั้งเป้าหมายที่มันจับต้องได้นะครับ เราก็ทำได้จริง การที่พูดอะไรกว้างๆหรืออะไรที่มันไกลเกินความจริงเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะกับการมาใช้เป็น New Year Resolution นะครับ แล้วก็ต้องมีการทำ action plan ออกมาชัดเจนว่าคุณจะทำอะไรบ้าง เพื่อจะไปถึงความสำเร็จนั้น และที่สำคัญพอได้ทั้ง2อย่างแล้วเนี่ยนะครับ ได้ทั้งเป้าได้ทั้งแผนแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไปเล่าให้คนรอบข้างฟังนะครับ หรือทุกวันนี้เรามีโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ประกาศไปใน Facebook เราเลยก็ได้ครับว่าเราจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้โลกรู้ไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่ทำก็จะได้มีคนมาคอยทับถมเราได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ เทคนิคนี้ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะครับ นั่นคือก่อนวันปีใหม่ อันนี้ในช่วงของเดือนมกราทำไมจะต้องมีอะไรที่มันค่อนข้างเข้มข้นในช่วงมกราเพราะว่าช่วงมกราเนี่ยสำคัญนะครับ เวลาจรวดจะบินขึ้นสู่อากาศเนี่ยไอ้ช่วงแรกเนี่ยแรงถีบมันต้องเยอะมากเลย ไม่งั้นมันส่งตัวเองออกไปไม่พ้น วงโคจรโลกนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าในช่วงมกราเนี่ยต้องมีพวก Buddy System เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ พยายามหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเรา หรือคนในครอบครัวให้มาช่วยสนับสนุนสิ่งที่เราทำอันนี้ก็ดีนะเวลาเราประกาศออกไปแล้วเนี่ย คนรอบตัวเราเขาจะได้ช่วยสนับสนุนเราด้วยนะครับหรืออย่าง CEO อย่างเงี้ยมีการประกาศให้พนักงานทราบไปเลยในทาวน์ฮอลล์ว่า เราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้พนักงานคอยมาจับตาดูด้วยว่าเอ๊ะจะเอาจริงหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือหลายๆท่านอาจจะอยากออกกำลังกายลดน้ำหนักก็หาแนวร่วมหาเพื่อนๆที่มีความตั้งใจเดียวกันและทำไปด้วยกันเวลาเราหมดแรงหรือท้อถอยก็จะได้มีคนคอยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนกันครับ ในช่วงมกราก็ต้องมีการ track ด้วยนะครับว่าเรามี progress หรือว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับแบบเข้มข้นหน่อยแล้วก็ที่สำคัญตั้งแต่มกราเลยต้องมีเขาเรียกว่า celebrate ตัว quick win นะครับ ก็ต้องมีการให้รางวัลตัวเองบ้างนะครับเวลาที่เรามี การขยับแม้กระทั่ง progress เล็กๆน้อยๆก็ตามอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามเรียนรู้ทักษะอะไรที่มันประกอบไปกับการที่เราจะต้องทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จด้วยอย่างเช่น CEO บางคนบอกอยากจะฟังมากขึ้น คุณก็ต้องมีทักษะในการฟังด้วยนะครับคือไม่ใช่มีความตั้งใจอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่พอก็อาจจะต้องไปเรียนรู้เรื่องทักษะการฟัง deep listening อะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแน่นอนครับคาดหวังได้เลยครับว่ามันจะมีโอกาสที่จะไม่เป็นไปตามนั้นบ้างนะครับเราเป็นมนุษย์นะฮะบางครั้งมันก็ถูกยั่วยวนไปด้วยเรื่องรอบๆตัวทำให้เราหลุดไปจากเป้าแล้วก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ ให้เราคิดไว้เลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนเรื่องแบบนี้ดร.จอห์นเนี่ยเขาบอกว่ามีถึง 71% ของคนที่ทำเป้าหมายของปีได้สำเร็จเนี่ยบอกว่าไอ้การที่เขาพลาดครั้งแรกๆแบบนี้มันช่วยมากๆเลยทำให้เขาสามารถไปถึงเป้าหมายได้ อย่าไปโทษตัวเองนะครับในทันทีที่เรามีความผิดพลาดหรือ ไม่ทำไปตามที่ตั้งใจโดยเฉพาะในช่วงแรกนะครับ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนมกรานะครับและจากเดือนกุมภาเป็นต้นไปถึงปลายปีเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือเราต้องมี mindset แบบนี้ว่าสิ่งที่กำลังทำมันเป็นการวิ่งระยะไกลนะครับไม่ใช่การวิ่ง100เมตร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมการนะครับอะไรก็แล้วแต่รอบๆตัวเราก็ให้มันสอดคล้องกับการวิ่งมาราธอนนะฮะการที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันมีนัยสำคัญมากๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายเดือนเลยครับ มันถึงจะกลายเป็นรูทีนของเราได้นะฮะ ถ้าเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องเชิงพฤติกรรม อย่าปล่อยให้ความคิดแง่ลบต่างๆมันมากัดกินกันนะครับโดยเฉพาะ เวลาเราพลาดไปเวลาเราหลุดเป้าไปเนี่ยแล้วเราก็บอกเห็นไหมเราทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ให้เราเชื่อให้เราท่องไว้ในใจว่ามันเป็นการวิ่งทางไกลนะครับ และ 3-6 เดือนแรกเนี่ยเราต้องกัดฟันไปให้ถึงให้ได้ แล้วก็มันก็จะทำให้ได้ง่ายขึ้นในงานวิจัยของแกบอกว่ามีถึง 4-50% เลยนะครับของคนที่ ไปถึงเป้าหมายของปีได้ในแค่ช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้นเองนะครับถ้าคนคนนั้นตั้งใจจริงๆครับ และนี่คือ เคล็ดลับของคนที่ศึกษาเรื่องนี้นะครับเรื่อง New Year's Resolution อย่างจริงจังมา ยาวนานหลายสิบปีครับผม ก็ลองดูครับเอาไปปรับใช้กับท่านได้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ไม่ให้สิ่งที่มันผิดพลาดนะครับหรือสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่ work แล้วเราก็ล้มเลิกไปหลายๆปีแล้วเนี่ยมันมากัดกินชีวิตเรานะครับเอาใหม่ครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.